โอ้ย นอ นอ
น้อง
นอ เดี๋ยวมันก็มา เอา เอาลอดเด้อเอา
เด้อลา
เด้อ
เด้อลา
เด้อ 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 เด้อ
เด้อลา
ลา ลา อ้อย
น้อง
นอ
เนี่ยเห็นไหมมาแล้วมาแล้ว
อ๋อที่
สบายใจ
สบาย
นี่นี่เห็นไหมนี่นี่ใจ
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สิ่งแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอาย อยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ ผู้ไว้เด้อ เธอเป็นจังใดอายก็ยินดี
โอเค เออโอเคโอเคโอเค